วันนี้มาชวนทำโดนัทวัยเด็กกันค่ะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ สีเข้มๆ และก็คลุกน้ำตาลเยอะๆแบบนี้กัดไปเต็มๆคำ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มนะคะจากนมค่ะ นมอุ่น ครึ่งถ้วยตวง ใครจะใช้เป็นนมเย็นก็ได้นะคะ แต่ว่าอากาศมันค่อนข้างเย็นอยู่ก็เลยใช้เป็นนมอุ่นแทน แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวจะเขียนทุกอย่างไว้ให้ข้างล่างตรงนี้นะคะ จะมีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มียีสต์ด้วย ยีสต์จะเหมือนเดิมค่ะ ใช้กี่ทีกี่ทีก็2ช้อนชา บอกเลยก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ย 2ช้อนชาครึ่ง คือมีนาชั่งไว้ให้ด้วยไง คนค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแป๊บ แล้วเราจะพักไว้นะคะ วันนี้มีนาจะพลูฟยีสต์ก่อนนะ ทุกคนจะได้แบบว่าทำออกมาแล้วแบบอ่ะ จะได้เหมือนกัน หลังจากที่ยีสต์เขาขึ้นแล้วนะคะ เขาทำงานเขาจะเป็นแบบนี้ นี่เขาจะขึ้นฟองแบบนี้นะ แล้วเราก็คนค่ะ คนให้น้ำตาลข้างล่างเนี่ยเขาละลายคนซะแรงใช่ไหม ไข่ไก่ค่ะ1ฟอง เบอร์2หรือเบอร์3ก็ได้ เอาออกมาจากตู้เย็นเลยแหละ คนก่อน ถ้าใครแพ้นมนะคะ ก็ใช้น้ำครึ่งหนึ่ง น้ำเต้าหู้ครึ่งหนึ่งได้นะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์1ถ้วยตวง แป้งขนมปัง1ถ้วยตวง ใส่ไปก่อน เผื่อใส่เพิ่ม แล้วเดี๋ยวสรุปให้ฟังเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา นวดเครื่องได้นะ ถ้านวดเครื่องเนี่ยนวดไปเลยค่ะ ให้เขาล่อนออกมาจากโถ ถ้านวดมือก็นวดให้เขาเนียน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดนะคะ นวดให้เขาแบบพอเข้ากันก่อน ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องนวดจนถึงเป็นฟิล์มนะเสร็จแล้วนะคะ พอเรานวดเสร็จแล้วนะ พอเข้ากันแล้วเราก็จะใส่เนยค่ะ เนยเนี่ยจะใช้เป็นเนยเย็น แต่ว่ามีความนุ่ม เนยจืดด้วย ถ้าใครใช้เนยเค็มตัดเกลือทิ้ง นวดง่ายค่ะ นวดไม่ยาก ยังไม่ได้เติมแป้งเลยนะ เราก็จะค่อยๆนวดไปค่ะ ให้แป้งเขาเนียนเท่านั้นเอง แพ้เนยใช้มาการีนนะคะ หลังจากเรานวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ สักประมาณ 20-30 นาที พักแบบนี้ เดี๋ยวเราจะรีดแป้งนะคะ ให้มีความหนา1เส้น
หลังจากที่เรารีดแป้งแล้วนะคะ เราก็ใช้พิมพ์กลมนะคะ หรือว่าแก้วหรือถ้วยอะไรก็ได้ใหญ่ๆนิดนึง ตัดลงไปเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะรองด้วยกระดาษไข พักแป้งประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ น้ำมันนะคะ ที่ใช้ทอดใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ให้เขามีความอุ่นๆก็พอค่ะ เพราะว่าวันนี้เราอยากได้สีเข้มๆ เราไม่อยากได้สีขาวๆ แล้วเราก็ทอดไปเลยค่ะ ให้เขาเหลืองทั้งสองด้านแบบนี้
เสร็จแล้วนะคะ มีนาก็ทำ2แบบนะ แบบหนึ่งคือแบบไม่คลุกน้ำตาลที่เห็นภาพไปเมื่อกี้ ตัวนี้นะคะเป็นคลุกน้ำตาล จริงๆแล้วเราฉีดไส้ได้นะ แต่ว่าไม่ไหวแล้วค่ะ ตัวจะแตก ฉีดไส้ทำยังไง เอาตะเกียบเนี่ยค่ะ คว้านเข้าไป แล้วก็ฉีดไส้ให้เขาพองๆ คลุกน้ำตาลก็พอค่ะ คลุกน้ำตาลก็หายากแล้ว สีเข้มๆแบบนี้ค่ะดี เหมือนฝรั่งเลยเห็นไหม ดูเนื้อใน ให้ดูเนื้อในนะคะ เมื่อเราอยากกินเราต้องได้กิน ลองทำดูค่ะ เนื้อในนุ่มๆฟูๆแบบนี้มีนาการันตีแน่นอนค่ะ อร่อยนุ่มมาก กาแฟสักแก้วนะ ไปค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ